โรงเรียนบ้านสวนพลู เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านกำปงซีเระ หมู่ที่สาม ตำบลโคกสะตอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เดิมชื่อโรงเรียนบ้านสวนพลู จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ตั้งอยู่หมู่ที่แปด ตำบลบาตง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันเป็นตำบลโคกสะตอ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนบ้านกำปงซีเระ เป็นโรงเรียนบ้านสวนพลู มีเนื้อที่ทั้งสิ้น เจ็ดไร่ สองงาน สิบสอง ตารางวา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก และได้เปิดขยายการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการฮาซัน Awaehama ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา และตามศาสตร์ของพระราชาควบคู่คุณธรรม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียนปัจจุบันมีทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบหก คน เป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน และนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านสวนพลูในระดับชั้นประถมศึกษา เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสามเก้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดสองสอง มีรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดผลงาน สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมประกวดแหล่งการเรียนรู้พอเพียง สู่เมืองต้นแบบ ในจังหวัดชายแดนใต้ ประเภทสถานศึกษา เหตุผลจำเป็นในการขอโรงอาหาร โรงเรียนบ้านสวนพลู เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบท ทุรกันดาร สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง มีภูเขาล้อมรอบ และมีแม่น้ำสายบุรีไหลผ่าน นับตั้งแต่ระยะเวลาการก่อตั้งโรงเรียนบ้านสวนพลู ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จนถึงปัจจุบัน ทางโรงเรียนบ้านสวนพลู ยังไม่เคยได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างโรงอาหาร ซึ่งจะใช้สถานที่อาคารโรงฝึกงานเป็นโรงอาหารชั่วคราว ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการฮาซันอาเวหามะ จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี พื้นที่โรงอาหารมีไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ทางผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา เล็งเห็นความสำคัญ จึงแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนโรงฝึกงานเป็นโรงอาหารของโรงเรียนมาจนถึงปัจจุบัน โดยจัดให้นักเรียนไปรับประทานอาหารกลางวันตามช่วงเวลาและชั้นเรียน อาทิ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ระดับชั้นอนุบาล เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อลดความแออัดของสถานที่ โต๊ะ เก้าอี้ ที่มีไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน โรงอาหารสำหรับให้นักเรียนรับประทานอาหารในปัจจุบัน ภายในโรงอาหารมีพื้นที่แคบ โต๊ะ เก้าอี้ สร้างจากไม้กระดาน โครงขาตั้งเป็นเหล็ก ใช้ไปในระยะเวลานานอาจจะทรุดโทรมและเป็นสนิมได้ ภายนอกโรงอาหาร ไม่มีประตู มีสิ่งปฏิกูลอุดตันตามท่อระบายน้ำ และมีดินสไลด์รอบๆบริเวณโรงอาหารปัจจุบันห้องครัวไม่มีเคาน์เตอร์ประกอบอาหาร เป็นโต๊ะไม้สูงประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร เพื่อใช้สำหรับรองเตาแก๊สในการประกอบอาหาร ซึ่งเมื่อใช้ไปนานๆ จะเกิดอันตรายได้ การจัดการสุขาภิบาลภายในโรงอาหาร สถานที่รับประทานอาหารและบริเวณทั่วไป ยังขาดความสะอาดและความเป็นระเบียบเท่าที่ควร โต๊ะเก้าอี้เก่าชำรุดไม่ค่อยแข็งแรง การระบายอากาศไม่ดีเท่าที่ควร โรงอาหารไม่มีพัดลม บริเวณที่เตรียมปรุงอาหารคับแคบ รวมทั้งกลิ่นและควันจากการทำอาหารอีกด้วย เนื่องจากไม่มีปล่องระบายควันและพัดลมดูดอากาศ แท้งน้ำเย็นชนิดสามก๊อกมีเพียงเครื่องเดียว ซึ่งไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น สำหรับพื้นที่ล้างอาหารสดและล้างจานจะเป็นที่เดียวกัน และตั้งอยู่ภายนอกตัวอาคารโรงอาหาร โรงอาหารไม่มีตู้สำหรับปกปิดอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้ว จะใช้ภาชนะที่สะอาดมีฝาปิดปิดไว้เท่านั้น ภาชนะอุปกรณ์ต่างๆ เช่น จาน ชาม ช้อน ส้อม เครื่องปรุงอาหารต่างๆ ยังไม่มีการแยกเป็นสัดส่วน ส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้รวมกัน การรวบรวมขยะและน้ำโสโครกจากที่นักเรียนได้รับประทานอาหารเสร็จแล้ว นักเรียนจะนำภาชนะไปล้างด้วยตนเอง อาจจะไม่ได้แยกเศษอาหารลงถัง หรือภาชนะดักแยก ทำให้เศษอาหารติดตามท่อน้ำได้ง่าย ในส่วนของผู้ประกอบอาหารจะแต่งกายสะอาด สวมเสื้อแขนยาว ผูกผ้ากันเปื้อนเรียบร้อย เมนูอาหารในแต่ละสัปดาห์จะคำนึงถึงประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของผู้เรียนอาทิเช่น แกงจืดผักรวมกับผลไม้ตามฤดูกาล ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว กับของหวานต่างๆ เป็นต้น ผลกระทบหรือความเสียหายที่มีต่อโครงสร้างและอุปกรณ์ของโรงอาหาร คือ ในช่วงหน้าฝนของทุกปี จะเกิดดินสไลด์บริเวณรอบๆโรงอาหาร เนื่องจากพื้นที่โรงอาหารจะเป็นที่ต่างระดับ พื้นที่ก่อสร้างจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียน สถานที่โดยรอบจะเป็นแปลงเกษตร บ้านพักครู และอาคารเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก
ดีจะพัฒนาการศึกษา มารวมตัวช่วยกันเป็นแบบนี้ตลอดมา ทำงานกันเป็นทีมตามวิถีอิสลาม โรงเรียนบ้านสวนพลูเน้นความรู้คู่คุณธรรม ศาสนานำหน้าวิชาการเด่นดัง โรงเรียนสีชมพูอยู่ในรั้วที่งดงาม นักเรียนมีอามานะทุกคนมีความยำเกรง